มาดูเก่งต่อไปเลยนะครับ ภาคที่สาม หน้าที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เรื่องปฏิปูชิกาครับ ตรงนี้เป็นเก่งพิเศษ ที่สุดของภาคสามจำนวนสองเก่งที่เก่งไว้ให้ นั้นผู้ศึกษาที่ เขียนข้อสอบแล้วหรือว่าอยากจะเขียนข้อสอบส่งก็สามารถทำได้นะครับเดี๋ยวผม เขียนแล้วถ่ายส่งมาให้ทางไลน์ เดี๋ยวจะได้ตรวจให้ เริ่มต้นแปลเลยนะครับ วัตถุอันว่าเรื่องสมุติตังตั้งขึ้นพร้อมแล้วตาวติงสะเทวโลเกทับศัพท์ไป ในเทวโลก ชื่อว่าดาวดึงส์ หรือในดาวดึงส์เทวโลกยังได้เลยครับ กิระได้ยินว่า เทวปุตโตอันว่าเทพบุตรมาลาภารีนามะชื่อว่ามาลาภารี ตัทธะ ถ้าจะโยกนามขึ้นมาแบบที่เราเคยชินก็คือในที่นั้น ก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะโยกมาแบบหรูๆ ก็คือในดาวดึงส์เทวโลกนั้นก็ได้นะครับได้สองอย่าง อัจฉราสาสะปริวุโต อันนี้เป็นปริวุโตนะครับผู้อันพันแห่งนางอัปสร แวดล้อมแล้ว ปาวิสีได้เข้าไปแล้วอุยยานังสู่สวนครับก็ไม่ยากนะฮะประโยคต่อไป เทวทีตโรอันว่าเทพธิดาทั้งหลายปัญจสตาผู้มีร้อยห้าเป็นประมาณ อารุยหะขึ้นแล้วรุกขังสู่ต้นไม้ ปุผานิยังดอกไม้ทั้งหลายปาเตนติย่อมให้ตกระวังครับตัวนี้ นี่คือเหตุกัตตุวาจกพันแท้ครับ พันแท้ เผลอแวบเดียวครับท่านอาจจะเสียปอก็ได้ผิดวาจกไปก็ได้มีโอกาสค่อนข้างที่จะสูงมากที่เราจะผิดนะฮะ ยังดอกไม้ทั้งหลายปาเตนติย่อมให้ตก แล้วก็ปัญจสตา ในประโยคหน้าเนี่ย ข้างหลังขึ้น เทวทีตโรนะฉะนั้นตัวนี้ก็ขึ้นเทวทีตโรเหมือนกัน เทวทีตโรอันว่าเทพธิดาปัญจสตาผู้มีร้อยห้าเป็นประมาณ กเหตวาถือเอาแล้วปุผานิซึ่งดอกไม้ทั้งหลาย ตรงนี้ระวังเสียศัพท์นะฮะแล้วก็แปลยากด้วย ตาหินะฮะตาหิเทวทีตราหิปาติตานิ เทว ทีตราหิ ปาติตานิ อัน อันเทพธิดาทั้งหลายเหล่านั้น ให้ตกแล้ว แปลยากครับคือถ้าเป็นวาจกนี้ก็หงายหลังเลยแหละครับ อ่าถ้าเป็นวาจกนี้หงายหลังนะฮะ เนี่ยแปลแบบนี้นะอันอัน เทพธิดา ทั้งหลาย เหล่านั้น ให้ตกแล้ว มาดูอธิบายนิดหนึ่งครับ ซึ่งดอกไม้ทั้งหลายนี่ อันตัวเนี้ยอันตัวเนี้ยครับเป็นวิเศษณะของปุพพานิสำเนียงวิเศษณะของปุพพานิ ส่วนอันอีกตัวหนึ่งคือมาจากตาหิเทวทีตราหิตติยาวิภัตเป็นอนาพิหิตกตาในปฏิตานิ แปลว่าอันเทพธิดาทั้งหลายเหล่านั้นปาติตานิตัวนี้ครับคือกิริยาเหตุกรรมวาจก แต่มันมาใช้ในรูปของวิเศษณะของปุพพานิ เลยลดความอันตรายลงมาอีกหวบภาพเลยครับอันตราย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่มีความอันตรายเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง จะผิดเต็มที่ตรงนี้ผิดแค่สองแต้ม แต่มีโอกาสที่เราแปลไม่ได้ค่อนข้างสูงครับคำว่าตาหิเทวทีตราหิปาติตานิสูงมากครับงั้นไฮไลท์เอาไว้นะ แล้วถ้าเรารู้ว่า ปาติตาเนี่ยเป็นวิเศษณะของบุพพานิการแปลมันจะเบาขึ้นเยอะเลยฮะ ต่อไปครับอลังกโรนติย่อมประดับ เทวปุตตังซึ่งเทพบุตร หนังสืออาจจะแปลว่าย่อมกระทำให้พออลังแปลว่าพอกโรนติแปลว่ากระทำ นั้นย่อมกระทำให้พอก็ได้ครับ มาดูต่อไปครับ ตาสุ เทวทีตราสุเอกาเทวทีตา อันว่าขีด อันว่าขีดนะฮะ ในเทพธิดาทั้งหลายเหล่านั้นหนาขีดเทพธิดา องค์หนึ่งหรือตนหนึ่งก็ได้ครับ อันว่าขีดในเทพธิดาทั้งหลายเหล่านั้นหนา เทพธิดาองค์หนึ่ง จุตา เคลื่อนแล้ว รุกขะสาขายังเอวะที่กิ่งแห่งต้นไม้ นั่นเทียว เทวดาตกต้นไม้ครับ ความหมายคือเทวดาตกต้นไม้ตายนะเนี่ยจุตาคือเทวดาตาย กำลังไปเก็บดอกไม้ให้กับเทพบุตร พลัดตกลงมาตายครับตายทันทีทันใดแล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย สรีรังอันว่าสรีระนิพพายิดับแล้วทีปะสิขาวิยะราวกะอันว่าเปลวแห่งประทีป เนี่ยตายแล้วก็เหมือนเหมือนตะเกียงดับครับความหมายของเขา เหมือนเปลวแห่งประทีปสาเทวทีตาอันว่าเทพธิดานั้น
หมด
ข้าเหตุเอามา
เหมือนหมดอายุขัย ขอโทษค่ะ
ถือเอาแล้วปฏิสันสันทิงซึ่งปฏิสนธิกุละเคเหในเรือนแห่งตระกูลเอกสมิงหนึ่งสาวัตถียังในเมืองชื่อว่าสาวัตถี อ่าโอเคครับอันนี้แปลง่ายๆต่อไปเลยครับ ชาติสรา เป็นผู้ระลึกซึ่งชาติ หุตวาเป็นชาตกาเลในการแห่งตนเกิดแล้ว เหมือนจะแปลได้เนาะชาติสรา คือถ้าเราจำเรื่องราวมันได้นะว่านางเทพธิดาตกต้นไม้มันก็มีเรื่องเดียวนี่แหละและนางคนนี้ชาติสราครับเป็นคนระลึกชาติได้ ชาติสราตัวนี้ เป็นคนระลึกชาติได้ มันก็จะง่ายแล้วครับศัพท์นี้ก็ก็จะ ไปได้ในการเห็นตนเกิดแล้วตอนนี้คือมาเกิดบนโลกมนุษย์แล้วนะ อนุสรันตี นะครับอนุสรันตีตัวนี้ระลึกถึงอยู่เหตุที่เป็นตีเพราะว่าประธานเป็นอิทธิลิงอันตปัจจัยก็เลยเป็นอันตีครับลงอีเครื่องหมายอิทธิลิงไประลึกถึงอยู่ว่า ภรยาหินะฮะเป็นภรยากับอัมหิ อหังอันว่าเรา ภริยาเป็นภริยามาลาภาริเทพปุตตสะของเทพบุตรชื่อว่ามาลาภารีอัมหิย่อมเป็น ในเลขในไม่ยากเท่าไหร่นะครับ อันวายะอาศัยแล้ววุฒิงซึ่งความเจริญแยกศัพท์ออกมาวันก่อนก็เจอครับวุฒิงอันวายะเนี่ย วันนี้ก็เจออีกแล้ว กัตวากระทำแล้ว คันธมาลาธิปูชังซึ่งการบูชา ซึ่งการบูชาด้วยวัตถุ มีของหอมและระเบียบเป็นต้น เหมือนว่าจะง่ายแต่มันก็ไม่ง่ายนะศัพท์นี้ซึ่งการบูชาด้วยวัตถุ มีของหอมและระเบียบเป็นต้นปเถสิปรารถนาแล้วอธิป อภิปัตติง ซึ่งการบังเกิดเฉพาะอภิเนี่ยเฉพาะ สันติเกในสำนักสามิกาสะของสามี สา สาธีตา อันว่าธิดานั้น คาตาปีแม้ไปแล้วประกุลังสู่ตระกูลแห่งผัว สู่ตระกูลอื่นคือแต่งงานครับความหมายตรงนี้คือแต่งงานโสรสาวัสกาเลในการแห่งตนมีการฝนสิบหก พอแต่งงานเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังทำเหมือนเดิมทัตตวาถวายแล้ว ภัตตานิซึ่งภัตทั้งหลาย อันนี้ผมโยกเอาเพื่อมันง่ายนะฮะ ทำไมถึงขึ้นว่าภัตตานิดูตรงนี้ฮะ หนึ่งสลากภัตสองปักขิกภัตสามวัสสาวาสิกภัตไอ้คำว่าวัสสาวาสิกะมันไม่มีคำว่าภัตอยู่หลัง แต่เมื่อเราบังคับว่าซึ่งภัตทั้งหลายปุ๊บเราก็จะขึ้นสลากภัตปักขิกภัตวัสสาวาสิกภัตเป็นต้นนะฮะแบบนี้ ทัตตวา ถวายแล้วภัตตานิซึ่งภัตทั้งหลาย สลากะภัตตะปะขิกะภัตตะวสาวาสิกาทีนิ มีสลากภัตและปะขิกภัตและวัสสาวาสิกภัต เป็นต้น พอเลขในหลังจบเลขในมีอิติวัฒติเนี่ยวัฒติเป็นตัวเปิดครับวัฒติย่อมกล่าวอิติว่า อะยังอะยัง อะยัง เอ่อ สัมปติ ไม่รู้ว่าหนังสือขึ้นอะไรมานะฮะ หรือพาโค ได้นะครับ อายังสัมปติอันว่าสมบัตินี้หรืออายังพาโคอันว่าส่วนนี้ ปัจจโยเป็นปัจจัย นิพพัตนัตถายะ เพื่อประโยชน์เนี่ยอัฏฐายะตัวนี้ เพื่อประโยชน์แก่การบังเกิด ในสำนักของสามีของเราโหตุจงเป็น สำคัญที่สุดคือ จะขึ้นประธานมายังไงจึงจะให้ถูกต้องเพราะว่าเขาไม่มีให้ ไอ้เรื่องนี้สำคัญครับ เพราะการขึ้นประธานเนี่ยมันมีนัยยะที่แอบแฝงอยู่ก็คือว่า นามคืออายังตัวนี้มันเป็นลิงอะไร บังเอิญแล้วก็เป็นความโชคดีของเรานะ ว่าอายังเนี่ยมันเป็นได้สองลิงคือปุงลิงและอิทธิลิงฉะนั้นสัมปติเนี่ยเป็นอิทธิลิงพาโคเป็นปุงลิงขึ้นมาศัพท์ใดศัพท์หนึ่งก็ได้ไม่ผิดครับ นะ ยืนยันเลยนะครับว่าไม่ผิดอาถาครั้งนั้น ภิกขู อ่านว่าภิกษุทั้งหลายนี่ประโยคตั้งชื่อครับนามังกริงสุเนี่ยอย่าลืมฮะกริงสุกระทำแล้ว ขออภัยครับ ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลาย วัตตวา จะเป็นจินเตตวาหรือวัตตวาก็ขอให้เปิดมาให้ได้นะฮะขอเปิดมาให้ได้ วัตตวากล่าวแล้วอิติว่าอายังอิทถี อันว่าหญิงนี้ อุทายะลุกขึ้นแล้ว สมุฏฐายะลุกขึ้นพร้อมแล้วปัตเถติย่อมปรารถนาปติงเอวะซึ่งซึ่งผัวนั่นเทียวปฏิแปลว่าผัวตรงตัวนะฮะ อิติดังนี้กริงสุกระทำแล้ววจนังซึ่งคำอิติว่าปฏิปูชิกาอันว่าปฏิปูชิกาอิติดังนี้นามังให้เป็นชื่ออัสสา หลังอัฏฐนุ่นครับ อิทธิยาของหญิงนั้น นั้นประโยคตั้งชื่อตรงนี้จะบอกว่าเป็นประโยคยากก็ใช่นะฮะ เพราะว่าประโยคตั้งชื่อประโยคแบบควรที่จะแปลให้ถูก สาปิอิทถีอันว่าหญิงแม้นั้น ปฏิชคติย่อมบำรุง อาสนะสาลัง ซึ่งอาสนะศาลา ตรงๆเลยครับ หรือศาลาเป็นที่นั่ง แต่ก็ไม่ควรแปลหรอกครับซึ่งอาสนะศาลานั่นแหละ อุปัฏฐเปติย่อมเข้าไปตั้งปานียังซึ่งน้ำอันบุคคลพึงดื่ม ปัญญเปติย่อมปูลาดอาสนานิซึ่งอาสนะทั้งหลายนิพัทธังเนืองนิด จะแปลนิพัทธังก่อนหรือนิพัทธังหลัง ก็แล้วแต่ได้ทั้งหมดไม่ใช่สาระสำคัญนะฮะ ไม่ใช่สาระสำคัญ มนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายอันเยปิแม้เหล่าอื่นทาตุกามาเป็นผู้ใคร่เพื่ออันถวาย เนี่ยครับมันมีคำว่าพัดอยู่ข้างในแล้วก็ใส่พัดไปเลยครับ พัตตานิซึ่งพัดทั้งหลายสลากับพัตตาทีนี้มีสลากกับพัดเป็นต้นหุตวาเป็น ใส่หุตวามาแปลเป็นก็ใส่หุตวามา วัตวากล่าวแล้วอิติว่า ตรงนี้เป็นวัตวานะครับ วัตวากล่าวแล้วอิติว่า อัมมะดูก่อนแม่ ตะวังอันว่า เธอ อิมานิภัตตานิ ยังภัตทั้งหลายเหล่านี้ อิมานิภัตตานิยังภัตทั้งหลายเหล่านี้ ปฏิปาเทยาสิพึงให้ถึงพร้อม ภิกขุสังฆสะแก่หมู่แห่งภิกษุระวังระไวระวังให้ดีครับตัวนี้นะฮะ ปฏิปาทยาสิเหตุกัตตุวาจก ระวังให้มากๆวงแดงไว้เลยฮะเพราะว่าท่านไม่สามารถที่จะแปลผิดได้นะครับ ไม่สามารถที่จะแปลให้ผิดได้ตรงนี้ ต้องระวังนะฮะต้องระวัง อาหริตวานำมาแล้วเทนติย่อมให้ สาอิทถีอันว่าหญิงนั้น อาคัจฉันตีมาอยู่คัจฉันตีไปอยู่ เอเตนะนิยาเมนะโดยทำนองนี้ ปฏิละพิได้เฉพาะแล้ว ชะ ปัญญาสะ กุศลธรรมเว ซึ่งกุศลธรรม ห้าสิบหก ทั้งหลาย ซึ่งกุศลธรรมห้าสิบหกทั้งหลาย เอกะ ปทะวาเร ในวาระ แห่งการก้าวเท้า ก้าวหนึ่ง คือหมายความว่าตรงนี้มีมีคนที่นำไปวิเคราะห์อยู่นะฮะว่า สำหรับท่านที่เรียนอภิธรรมเนี่ยน่าจะเข้าใจว่าได้กุศลธรรมห้าสิบหกทุกๆย่างก้าว คำว่าเอกะปทะวาเรคือทุกๆย่างก้าวเนี่ยจะได้กุศลธรรมถึงห้าสิบหกกุศลธรรมห้าสิบหกมีอะไรบ้างนั้นเราก็คงไม่เข้าไปในรายละเอียดตัวนั้นจนเกินไปนะครับ ต่อไปครับ ครับโพอ่านว่าสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์สมุทหหิตั้งขึ้นพร้อมแล้วกุชิยังในท้องตัดสาอิทธิยาของหญิงนั้น สาอิเทียนว่าหญิงนั้นวิชายิคลอดแล้วปุตตังซึ่งบุตรทัสสะมาสัจเยนะโดยอันล่วงไปแห่งเดือนสิบ แล้วก็ตรงนี้เป็นประโยคยากนะครับเป็นประโยคนะสาอิทธิอันว่าหญิงนั้นสาอิทธิอันว่าหญิงนั้นละพิได้แล้วปุตเตซึ่งบุตรทั้งหลายจัตตาโรสีอิติคือ อิติตัวนี้ฮะแปลว่าคือครับ อันนี้คือตรงตรงที่ยากแล้วนะ สายเถียนว่าหญิงนั้นเนี่ยละพิได้แล้วปุตเตซึ่งบุตรทั้งหลายจัตตาโรสีอิติคือ อันยังปุตตังปิแม้ซึ่งบุตรอื่นอันยังปุตตังปิแม้ซึ่งบุตรอื่นคมนกาเลในการเป็นที่ไปด้วยเท้า ของ หญิงนั้นเอ่อของบุตรนั้น ความหมายเนี่ยก็คือว่า พอลูกคนแรกเดินได้ก็ได้ลูกคนที่สองตรงนี้คำว่าได้แล้วซึ่งบุตรทั้งหลายสี่ คือซึ่งอื่นอีกอื่นอีกนั่นหมายความว่าพอลูกชายคนลูกคนที่หนึ่งเดินได้ก็ได้ลูกคนที่สองลูกคนที่สองเดินได้ก็ได้ลูกคนที่สาม ลูกคนที่สาม พอลูกคนที่สามเดินได้ก็ได้ลูกคนที่สี่ครับ อันนี้ก็คือคือคำว่า ตัสสะปะทัสสะคัมนกาเล เอกทิวสังในวันหนึ่งสาอิเถียนว่าหญิงนั้นทัตวาถวายแล้วทานังซึ่งทานกัตวากระทำแล้วปูชังซึ่งการบูชา สุตวาฟังแล้วธรรมังซึ่งธรรมรักจิตวารักษาแล้วสิกขาปทานิซึ่งสิกขาบททั้งหลาย กัตวา กระทำแล้ว กาลังซึ่งกาละ โรเคนะด้วยโรคเกนะจิบางอย่าง นิพัตเตนะอันบังเกิดแล้วตังคนังในขณะนั้น ทิวสะปริโยสาเนในการเป็นที่สุดลงแห่งวัน นิพพติบังเกิดแล้วสันติเกในสำนักสามิกาสะเอวะของสามีนั่นเตียวตโนของตน อันนี้คือโรค ฉับพลันทันด่วนครับ เสร็จแล้วนางก็ตายพอเนี่ยทำการบูชาฟังธรรมรักษา ศีลทั้งหลายแล้วนางก็เสียชีวิตไป ด้วยโรคปัจจุบันอาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ติดเชื้อในกระแสเลือดครับ
หัวใจวายด้วยค่ะ
หัวใจวายเออหัวใจวายนี่จะเร็วกว่า หรือว่าอยู่ๆก็หลับตายไปอย่างเงี้ยครับแต่นี่เขาบอกว่าเป็นโรคด้วยโรคบางอย่างนั่นเทียโรคอะไรก็ไม่รู้ ถ้าข้อสอบข้อหนึ่ง น่าจะออกมาตรงนี้แต่ก็ยาวยาวยอมรับว่ายาวจริงๆครับ จบครับ แปลโดยพยัญชนะมีสงสัยไหมครับ
อาจารย์คะขอนิดนึง ที่อาจารย์บอกว่า เทพธิดาเขาตกต้นไม้ตายอะค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ครับ
ที่เรียนมาบอกว่า เป็นเทวดาจะไม่อุบัติเหตุตายอะค่ะ จะมีเหตุที่ตายก็จะมีลืมกินข้าว แล้วก็หมดอายุไข แล้วก็น่าจะโกรธด้วยถ้าจำไม่ผิด
สิ้นบุญครับหมดบุญ
ใช่ไหม
หมดบุญแล้วก็โกรธ
ค่ะ
ตรงนี้อาจจะเป็นเหตุก็คือหมดบุญครับบุญของนางหมดแค่นั้น
ค่ะ
แต่เอ่อเนี่ยครับก็ไม่ได้บอกว่าตกต้นไม้นะ แต่ผมถือเอาว่าตกต้นไม้มันจะได้จำง่าย ในบาลีไม่ได้บอกว่าตกต้นไม้แต่ในบาลีบอกว่าจุติแล้วก็คือ ดับไปตอนนั้น จิตดับดับจากการเป็นเทวดาแล้วก็ไปเกิดแต่ผมใช้คำว่าตกต้นไม้
ค่ะ
เพราะว่านางกำลังปีนอยู่คืออยู่บนกิ่งไม้นะกำลัง กำลังเก็บดอกกำลังเก็บดอกไม้อยู่พอดีปั๊บปั๊บแล้วก็ หัวใจวายอ่ะประมาณนั้นถ้าเป็นคนนะนะ ทันทีตรงนั้นแล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์เลย แล้วนางก็เป็นคนระลึกชาติได้ ลักษณะของเทวดาที่บอกมาก็คือจะเคลื่อนหรือจุติด้วยเหตุสี่อย่างหนึ่ง คือหมดอายุ หมดอายุเลยครับสองหมดบุญ น่าจะเป็นหมดบุญครับตรงนี้ สามเพราะความโกรธ นะแล้วก็สี่อะไรนะฮะเมื่อกี้นี้ <laughs> ผมลืมละ
ลืมเสวยค่ะลืมลืมกินข้าวลืมเสวย
อ่า มีลืมกินข้าวด้วยโอ้โอ้เทวดาลืมกินข้าว
ใช่ค่ะอันนี้จำได้ค่ะ
อ่าเพราะสิ้นอาหารครับไม่ใช่ลืมกินข้าวนะคือไม่มีของบริโภคมีของทานนะฮะอาหารักขเยนะ
เป็นของทิพย์
อยู่ในภาคสองครับอยู่ในภาคสองหน้าที่สิบสองหน้าที่สิบสามเปิดดูเถอะครับ
ค่ะ
นะหน้าที่สิบสามตรงนั้นเทวดาย่อมหมดอายุด้วยเหตุสี่อย่าง อยู่หน้าที่สิบสามภาคสองนี่แหละ อ๋อตรงนี้ภาคสามครับ <laughs> โอ้ยผมหลงแล้ว ครับก็จบ แค่นี้นะครับสำหรับแปลโดยพยัญชนะเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเข้ามาแปลโดยอรรถนะครับเสียงแห้งแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ